สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกับมาที่บ้านอาจารย์ปานี งวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขอาจารย์ปานีกับเขาเต็มเต็มเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สามค่ะ ศูนย์สาม งวดนี้อาจารย์ก็โทรด่วนไปว่าฝันดีคักแล้วล่ะว่าสันเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ไปคุยกับอาจารย์ปานีว่างวดนี้เพิ่นสิเก่งซำใดเพิ่นคือ มั่นใจหลายแถเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันค่ะ ย่ำคำย่ำแรงแล้วล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ไปฟังอาจารย์เพิ่นสีมีแนวทาง ดีๆเด็ดๆมาฝากว่าสั่นเพิ่นว่า ฝันดีคักแล้วเด้อว่าสั่น เอาไปฟังนำกันค่ะ
ได้จะ เอา
สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ ครับ สวัสดี มาหอดมาถึงแล้วก็สิ
ครับก็ได้ข่าวว่า
เราเรื่องความฝันสู่ฟัง
ความฝันบ่ครับ อาจารย์ได้เลขฝันมันบ่ครับงวดนี้
ความฝัน เทิงฝันเทิงเข่าเลขคำนวณ
ครับ
ในตัวเดียวกัน เป็นงวดก้อนเอางวดก้อนสั้นๆแล้วก็เนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าอาจารย์
ฝันว่าขาป่าไปสูบป่า งวดก้อน ตัวหนึงโดดไปหอยหลวงขามใจหลวงย่างตัวหนึงก็ค้อนไปตีเอาสามเทีย ตีปุ๊ปุ๊ปุ๊ เราไปเห็นแค่ก็แล้วไปดอกว่าก็เลยไปเอื้อนตาย่นมา เอื้อนตาย่นตาย่นเปล่าปลายแล้วท่านเราบอกมาเราก็ซื่อๆอยู่ เลยเลยเอาปีน้อยให้ ปีน้อยตัวนั้นเบิ้งจังนึงก็คือศูนย์แปดเบิ้งจังนึงก็คือศูนย์เก้าว่าสั่นงวดก้อนนั่นนะ
จ้า
อืมแม่น
งวดที่ผ่านมา
ได้ยินอยู่
บาทตัวหลอกมันเพิ่นว่าบักช่วยมันถือซอกซองหาได้ ก็เลยนี่แหละความฝันงวดก่อนน่ะ
จ้าอาจารย์
ผลสุดท้ายก็ออกศูนย์แปด
แมน
กับศูนย์สาม พอลงให้ศูนย์สาม
จ้า
มันออกตกกับสามศูนย์
เอ่ออาจารย์ว่า ศูนย์เก้านี่เห็นชัด
เห็นศูนย์เก้าเห็นนะ
ศูนย์แปดเห็นล่างๆก็เลยว่าเขียนศูนย์แปดลงน้ำบ่อาจารย์
มันเป็นตัวหลอก อ่า
บ่เขียนล่ะมันล่างๆว่าซั่น
ที่เขียนลงเนาะเอาบ่ไปยั้งว่านี่แก้ไม่ได้
เอาเอาไม้เนาะ
แก้มือแก้มือ
แม้นมันถูกกับบ่ผิดหวังดอกบ่เสียใจหลายดอกถือธรรมดา
ค่ะแจมือไม้ จ้า
เพราะเลขมันก็บางครั้งมันก็ รอดแขนศอกไปห้าลังเทือน่ะ เอางวดนี่ป่ะนี่ฝันเมื่อคืนนี่
จ้า
ตอนแจ้งมานี่
สดสดหอนหอนๆตัวนี้
มันแจ้งแล้ว ฮะ
สดสดหอนหอน
สดสดนอนๆยังวะ ฝันว่า จนเสด็จพอดี
จ้ะ
ขอโทษนะปิงจับนี่จับอันข้างตุ้มม่องนี่ เฮือส่งขึ้นมา
โอ้
<laughs> โอ้ยปิง สะดวดดงเลยหูเมียขึ้นมาตีแปดห้าแปดหนึ่งนะแปดนี่นะ
แปดห้า
บาทนี้มันไปเข้าเลขสูตรในคำนวณนี่แปดห้าตัวนี้ก็ขีดไว้แล้วนี่
จ้ะ
เนี่ยซุ่มนี่ล็อกไว้เบิดแล้วนี่ขีดติ้งติ้งไว้นี่เนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเลยคือคือสิบ่เฮ็ดซ้ำอีกนะ
อืม
ไม้ไม้ไว้แล้วก็คือแล้วนะบาทนี้มันมาฝันประกบบาดนี้
จ้ะ
ฝันว่าปิงจับนะก็ห้องเลยกับหูเมีย ก็แม่นแล้วแล้วว่าก็แม่นตีเลขตีเลขห้วยมันเข้าเลขกูตัวนี่ว่านั่นล่ะ
อืม
ก็เลยมั่นใจตัวนี้
ก็เลยมั่นใจแปดห้า
มั่นใจแปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
ค่ะแปดห้าห้าแปดเนาะค่ะอาจารย์
เป็นเลขล่างนี่ล่ะ นี่ล่ะ
โอ้จน
โอ้
ตัวมั่นใจจนย่างว่ามันยันเนาะก็จะดู
สะดุ้งตีปิงกัด
เออจะว่า
อาจารย์มั่นใจว่าล่างพร้อมบ่ค่ะ
ล่างพร้อมเพราะว่าอันอยู่ล่างเนี่ย
จ้าโอ้อยู่ใต้เนาะอยู่
แต่ว่า แปดหนึ่งก็ก็กลับไว้ในเด้อคันนั่นก็จะกลับแปดหนึ่งนั่นเพราะว่าหางเทือนี่ ปิงตัวหนึ่งก็เป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดได้คือเก่า
โอ้หนึ่งตัว
พอตีหูเมียขึ้นมาก็ตีแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดห้าห้าแปดรวด
จ้า
ตอนนั้นตีเลข บาทนี้อยู่ในสูตรคำนวณมันก็มี ขีดไว้คือเก่า ตะกอนนั่นตะกอนฝันผุ่นบาทนี้ฝันมามัน
เป็นเป็นอันว่ามั่นใจขึ้นมาอีก
มาสมทบกัน มาเข้ากันเต็มที่เลย
อืม
เลขประกันเพราะเลขวิ่งมันแปดกับสาม
จ้า
บาดมาฝันมาฝันว่าปีกจับนี่โอ้ยแม่นกูแล้ว <laughs> อยู่เนี่ยขึ้นมาเนาะ
แปดมาแน่นอน
แปดมาแน่นอนลาง แปดลาง
คันวิ่งแปดหนีบ่ขาดทุน
บ่ขาดทุน
<laughs>
แปด บาดนี้ไปอัน
แต่มาลาง
แปดมาลาง
อันนั้นลอตเตอรี่ก็เบ้าต้อย ไปเฮ็ดบัตรไอ เอ ที เอ็ม ไม่ ปันได้อันติดแปดมาเนี่ยสามแปดสาม <laughs> พอดีถือเลขวิ่งไปอีก เนี่ยเลขวิ่งแปดสามบ่แปดกับสาม
จ้าแปดกับสาม
เออจังว่าให้เขียนลงใส่สามแปดสามมันเป็นเลขกันรหัสบัตร
รหัสบัตร
โอ้
มันลงตัวพอดีไหม
จ้า เป็นไปได้บ่
อันแปดแปดก็ลงแปดอีกนี่บาทนี่
จ้า
อันนี้เลขเบอร์เบอร์กดนี่บาทนี่ตัวนี้ ตัวแปดแปดนะท้ายมันหกแปดแปดมันเลยลงเลขวิ่งคือเก่างวดนี้นี่ ห้ามห้าม เอฟ ซี ผ่านเพราะต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้ แต่ว่าเจ้าของก็ยังไปหาซื้ออยู่ว่า มันบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันได้เห็นบ่ครับ
ยังบ่ทันได้ ของฝันเมื่อเช้าเนาะไปวังค่ำค่ำวัง หาโมงกว่าๆนี่เนาะอยู่หกโมงไปบันแดงเขาเจ้าเก็บเบิดแล้ว
อืมไปคำ
ไปหาซองเมืองมันบ่มีสองล้านบาทก่อมันน่ะนั่นล่ะ
ยื่นไปแต่เช้าหน้าทกส
เบื่อนก็สิไปเฮ็ดงานตามหน้าที่ก็สิแวะไปทานน้ำเพิ่นซะก่อน
จ้า
เอื้อนนะเพราะว่า <laughs> บ่ได้ไปได้หมู่เดียวกัน
จ้า
ผู้หน่อยก็ได้ ว่านะ นั่นล่ะเรื่องเล่าที่เป็นมากอะ ในรูปแบบนี้ล่ะเพราะว่าฝันฝันเกี่ยวกับปิง ปิงจับขาคอจับตีนตีนห้านิ้วเนาะ
แม่น
มันก็เป็นหาอยู่แล้วปิงกับแปด
เมื่อก็ไปดึงออกบ่เมื่อ
บอบ่ดึงเพราะว่าก็จะ
โอ้เห็นแต่ว่าเป็นปิงไปกัด
เป็นปิงมันก็จะโดดก้อนเนี่ยมันย่านเนี่ย
ย่านเด้
สะดุ้งเลย
จะดุ้งโอ้จนตื่นเลยเดี๋ยวแล้วเลย
ปกติย่านปิงยืนบ่
ก็ย่าน ย่านแล้วปิงนะ แสดงว่านี่มั่นใจคักฝันคัก บาทนี่ ก็จะ ลูกลูกชายมาเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ได้ตัวนี้ละพ่อว่าฉันมันว่า มันได้มาแต่ใส่บวกกับพ่อสอมันดอกไปซื้อมัน เข้าตัวเดียวกันกับห้องพ่อว่าซั่น
โอ้มาลงตัวเดียวกันจี
มาลงตัวเดียวกันว่าสิซื้อว่าซั่น เมื่อสุดท้ายเขาสิซื้อว่าซั่นมันว่าสิซื้อได้บ่ล่ะเมื่อสุดท้ายเราจะเริ่ม ผู้แม่สิซื้อห้าสิบห้าสิบ ไปกลับเอา
จ้ะ
ล่างอย่างเดียวตัวอื่นบ่ซื้อ เนี่ยเพิ่นสิซื้อมืออื่นนี่ไว้
อื่นนี่ต้องไปหาซื้อให้ได้
เออ มัน
ต้องหาให้ได้ให้ท่าน
เด้อ
นั่นล่ะ
เด้อ
หาให้ได้ให้ท่านเด้ออันบานนี้ ทางไอ้โคราชเพิ่นโทรมาบางคำอาจารย์ ว่าจังไดว่าท่านไม่ได้แล้วดิล่ะ ห้าแปดแปดห้าแล้วก็เว้าสู่เล่าฟังคือเก่าล่ะเรื่องปิงจับ
ครับ
จ้า
มีมีตัวแปรตัวอื่นบ่ว่าจะดอกสอเล่าบ่บ่พี่ข้าว่ามีตัวนั้นเราว่าซั่น แล้วก็เราแปลให้แต่ว่ามันเป็นส้นของข้าเจ้าเลยนี่ล่ะว่าซั่น บ่แม่นเรียกผู้อื่นบ่บ่เนี่ย
เด็กความฝันครับนี่ที่
เนี่ยความฝันกับเรียกคำนวณนี่ล่ะว่าจะดอกว่า
แปดตัวหนึ่งก็อย่าลืมหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นั่นล่ะอย่าลืมแปดหนึ่งหนึ่งแปด ปิงตัวหนึ่ง
เป็น
ก็เป็นหนึ่ง แปดกับแปดแปดอยู่แล้วถ้าบ่เป็นแปดห้าห้าแปดคือเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดเลขงวดนี่
ท่านที่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ข้างล่าง
ค่ะ
นั่นล่ะ บ่แน่
แปดห้าห้าแปด
อ่า เพราะว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งมันมีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แปดห้านี่ก็มีอยู่แล้วเนี่ย
จ้า
แต่ว่าอยู่ในสูตรมัน ล็อกของเขามันบ่มีแปดห้ามันเป็นห้าแปด แต่ว่าเฮาก็บ่มั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเพราะว่าเฮาต้องกลับไว้ดีกว่า
แม่น
คันสมมติว่าเพิ่นเด่นมาเอา มั่นใจแปดห่างเนี่ยบาดถ้ามันออกมาห้าแปดนั่นเดียวยังได้เอาเนาะนั่นล่ะ
ก็ให้พี่น้องเอฟ
คันเฮาบ่กลับ
ซี เพิ่นกลับเอาเนาะค่ะเนาะ
ให้พี่น้องเอฟ ซี กลับเอาเด้อ
กลับเอาค่ะ
ตัวใดก็ได้ ตัวที่เว้ามานี่ล่ะมั่นใจคือห้าแปด
โอ้มั่นใจคือเลขห้าแปดล่างนี่เนาะครับ
มั่นใจห้าแปดล่าง ห้าแปดล่างนี่
ห้าแปดล่างส่วนเลขบนเด้ออาจารย์
ส่วนเลขบน
ตัวใดมั่นใจครับเน้นนักตัวใดที่อาจารย์มัก
เลขบนน่าจะเป็น สองกับเจ็ดนี่สองศูนย์ ตัวมั่นใจคือสี่สองศูนย์
มักสองศูนย์ โอ้อาจารย์มักสองศูนย์ครับวัน
สองศูนย์งวดนี้
มันมีอย่างไร
บน มีเก้าเจ็ดเจ็ดห้า สองศูนย์สี่สองนี่ นะมีเท่านั้น
แต่ว่าตัวมักตัวตัวชอบคือสองศูนย์
เลขบน คือสองศูนย์
เป็นยังอาจารย์คือมักสองศูนย์ครับ
มันจับคู่สองศูนย์เลยเด้อ
โอ้
มันมีคู่อยู่นี่สองศูนย์เลยเด้อนี่
โอ้จับคู่ไว้
อืม
ถ้าเลขสามตัวจับคู่ไว้ให้มันแล้วนี่คือหาสองศูนย์
แล้ว
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หาสองศูนย์จับคู่ไว้ให้มัน มันจะเป็นหาสองศูนย์ เลขเลขเลขล่างนี่จับคู่บ่ได้ เพราะมันบ่แม่นเลขบนมันบ่เอาตัวจับมาใส่บ่ได้มันแค่เลขสองตัวหนึ่ง
อืม
มันเลขจับคู่ไว้มันนั่น
อาจารย์ครับเขา ไอ โชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับครับ
นะ
ครับเออ
เห็นหงบ่ล่ะ
เห็น
เห็นอยู่ค่ะ
นี่แหละครับคือตัวเลขของอาจารย์ปราณีเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นเด่นบนสองกับเจ็ดครับ เด่นล่าง แปดกับสาม จับคู่บน เก้าเจ็ด เจ็ดห้าสองศูนย์สี่สอง จับคู่ล่างแปดห้าหนึ่งแปดห้าแปด สี่หนึ่งห้าสอง หกสามแปดหก จับคู่สามตัว สามแปดสามหกแปดแปด สามห้าแปด เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เอาด้วยครับส่วนตัวเน้นตัวนักของอาจารย์ก็คือห้าแปดครับห้าแปดล่างครับ อันนี้คือตัวเน้นตัวนักแล้วก็สามตัวบนที่เพิ่นเน้นก็มี สาม แปดสาม สามห้าแปดครับ ทุกตัวมีรางวัลมันบ่อาจารย์
ทุกตัวมีรางวัลงวดนี้ จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาเลาะเบิ้งลอตเตอรี่ มักตัวใดก็ไปเรียกซื้อให้ให้แต่ว่าต้องซื้อให้ได้ล่ะ
อาจารย์ย้ำให้พี่น้อง
ใน
เอฟ ซี ฟังอีกนะครับ
ในส่วนนี้
ย้ำตัวเน้นตัวนักกับความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังอีกนะครับ
ความฝันเนี่ย เลขคำนวณมันก็มีแปดห้าห้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดความฝันว่ามาปิ่งจับนี่ล่ะ
ก็เลยมาเข้ากันกับเลขคำนวณเนาะค่ะอาจารย์
มาเข้ากันกับเลขคำนวณ ผู้อาจารย์ก็เลยมั่นใจเลขตัวนี้เพราะว่างวดก้อนกับ ศูนย์แปดกับศูนย์เก้า
จ้า
ล่างล่าง
ตัวศูนย์แปดล่างๆ
ก็ลงไปศูนย์สาม
ค่ะ
มันก็ออกสามศูนย์
ค่ะก็ถือว่าถูก
อ่าก็ถือว่าเข่า
เข้าละอาจารย์
เข่าคือเก่างวดนี้มั่นใจห้าแปด
ค่ะ
พันว่าปีงจับขา อ่าถ้าถ้าตีหน่อยๆคือบ่แปรมันหลายตัวคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดกับแปดห้าห้าแปดเท่านั้นหน่อยตัวที่สุด เพราะว่าบ่มีตัวที่ตีอีกแล้วเพราะว่าปีงเด้อปีงเป็นแปด ขันปิงเป็นเก้ามันก็บ่เปลี่ยนแล้วเนาะตัวปอปลามันก็เป็นแปดคือเก้าอ่ะ
บ่ค่ะ ปิงแปดแน่นอนค่ะ
ก็หวังว่าให้ พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาซื้อเบิ่งเลขสามตัวหรือสองตัวก็ มากตัวใดก็ไปเรียกซื้อ ตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังเงินเนาะค่ะเนาะ
อืมการกำลังเงินนั่นล่ะกำลังศรัทธา
แต่ว่า ตัวเลขทั้งหมดนี่
อืม
ก็ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง เอฟซี
ตัวเลข
ต้องกลับค่ะ
ตัวใดที่บ่ท่านกลับไว้ก็ให้ไปกลับ
ค่ะ
เพราะงวดนี้นี่เขาเขาแท้แน่นอน
เขาแน่นอนเมื่ออาจารย์อาจารย์มั่นใจจัก
เขาแน่นอนงวด
อาจสิ
เปอร์เซ็นต์ครับ
ก้อนให้ศูนย์สามไป
อาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
อ่า
อาจารย์มั่นใจ
อเลขอาจารย์
ศูนย์สามลัง
จักเปอร์เซ็นต์ครับ
เว้ย
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์วัน
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ไป
โอ
โอ้
มา
ล้า
้
ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเอา
นเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันใจล้านไปเพราะว่าจนตื่นจนห้อง จนสะดุ้งตื่นวันห้าแปดนี่วันเดียว
ครับ
ปีงตัวนี้วันมันเสียมาหายโชค
อือฮึ
ครับจนสะดุ้งตื่นครับ
งวดที่สองเนี่ย
จ้า
พองวดก้อนกับศูนย์แปดกับศูนย์เก้าศูนย์สามออกสามศูนย์
จ้า
แต่ว่าก็บ่ได้ ได้ลงไปเนาะงวดก้อนลงแต่ศูนย์เก้าไปก็เลยก็บ่เป็นหยัง
จ้าจ้า เพิ่นมาให้อันเลขบนขึ้นสุดท้ายเลขสิออกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อ่า อ่า เพิ่นมาให้ขึ้นสุดท้ายเมื่อนั้น อันนี้เมื่อนี้ก็ ให้เมื่อคืนนี่ไอ้ไอ้ช่วง ช่วงตื่นช่วงแจ้งแล้วล่ะก็พอดีหูเมียขึ้นมากับแม่นแจ้ง
ค่ะ
ตีห้าตีสี่ก็กวนล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ สิ เรียก
ค่ะ
ครับ
มาอีกเทียหนึ่งเ
เอาอีกเทื่อ
ครับ
พราะว่า
นึงเนาะค่ะเนาะตาม
ครับ
ถ้ามันบ่เปลี่ยนก็คือแล้วไป
อีกเทื่อนึง
คือแล้วไปเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นจังไดก็สิมาตามอาจารย์ให้อีก
นั่นล่ะ เออ
บางที่อาจจะมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะครับเนาะอาจารย์
เทื่อนึงอยู่ค่ะ
อาจจะ
เนาะ
ค่ะมีโค้งสุดท้าย
บี้
ครับ
ค่ะ
ก็บ่แน่ถ้ามันมาย้ำอีก
มาเน้นมาหนักให้เนาะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
นี่ล่ะขอให้เห็น เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เบิ่งคลิปอยู่นี่ล่ะของอาจารย์ปานี่ไปพิจารณาในชุดตัวเลขของชุดนี้ล่ะ จุนว่ามันไปเขาเลขผู้อื่นถือเลขของเพื่อนกับเขาตัวเดียวกันตัวนี้ก็คอยหาซื้อเอาลอตเตอรี่มันหลายอยู่ดอกมือดอกลอตเตอรี่เนี่ย มันตรงกันกับพวกของผู้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ยังเสียเขาก็ซื้อเอา เพราะว่ามันตรงกันกับพวกของเพื่อนเนี่ยเด้
มันตรงมันตรงกันคือมันเข้า
คือมันเข่า
ครับ
เพิ่นแหงมาหน่อยตัวของผู้อื่น อาจอาจจะหน่อยตัวหรืออาจจะหลายตัวหรืออาจจะซ้ำกันกับบ่แน่
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่มันเจอกันแล้วตามเปิดเบื้องของอาจารย์บ้านอาจารย์ซักบ่
ค่ะ
อาจารย์ซักบรรชุมเสาหน้าบัวเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ แล้วมันมาส้นกัน ของผู้หนึ่งแล้วก็มาให้ตัวเดียวกันนี่เอ้ามันเข่าของกูแท้ว่า
เอา
เอาก็เลยอันถือว่าเรียกเจ้าของกับมั่นใจของเจ้าของนี่แล้ว
ครับครับเฮากับ
จ้า
เออ
มันใจเฮาเนาะอาจารย์
ครับ
เพราะ
ครับ
มั่นใจไผมันไม่ใจมันมันสูตรไผสูตรมันความฝันนี่ก็
ว่าเลขเฮาเฮาก็ต้องมั่นใจเลขเฮานี่แหละค่ะ
กับบ่คิดว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก เพราะว่าเฮากับบ่แน่ใจว่ามันสิออก หรือบ่ออกก็ฮอดมือสุดท้าย ก็รู้แล้วว่ามันแม่นบ่แม่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าใจเจ้าของอาจารย์ก็ประกันอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกห้าแปดนั่น
ค่ะ
ครับ
เพราะกันปิงกัดกัดย่ามใดมันแม่นโลด
ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
หลายปีก็บ่มีเทียหนึงที่ปิงกัดนี่
เนี่ยนี่ลีครับ
เนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณที่มาให้แนวทางครับ ครับขอบคุณ
ค่ะก็ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ที่อาจารย์มาให้แนวทางพี่น้องเอฟ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
ซี เนาะค่ะเนาะ
ครับเอา
ขอบคุณค่ะ